Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆชาว Deva Natural ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแนะนำอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็น SSD รุ่นแรกนะครับของทาง Deva Natural นะครับที่มีประกาศวางจำหน่ายกันไปนะครับผมวันนี้เรามาแนะนำในส่วนของรายละเอียดนะครับที่มาที่ไปนะครับของการผลิต SSD รุ่นแรกของทาง Deva Natural นะครับผมรวมถึงการทดสอบประสิทธิภาพให้ได้ดูกันด้วยนะครับก่อนอื่นนะฮะเราต้องมาพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับว่าทำไมทาง Deva Natural เนี่ยถึงมีการผลิตนะครับ SSD ขึ้นมาใช้เองนะครับผมโดยทาง CEO ของทาง Deva Natural เนี่ยฮะก็มีแนวคิดที่ว่าอยากให้คนไทยนะครับได้ใช้ SSD คุณภาพที่ดีที่สุด ภายใต้ราคาที่ถูกที่สุดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จึงเป็นคอนเซปต์แรกนะครับในการทำ SSD ขึ้นมาใช้เองนะครับซึ่ง SSD นะครับในซีรีส์แรกนะครับของทาง Deva Natural นะฮะจะมาพร้อมกับ 3 คอนเซปต์นะครับซึ่งประกอบไปด้วยดีที่สุดเสถียรที่สุด และก็คุ้มที่สุดนะครับผมซึ่งเป็น SSD ที่วางจำหน่ายสำหรับคนไทยโดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นแรกนะครับซึ่งเป็น Deva SSD ที่เราวางจำหน่ายนะครับเป็นรุ่นของ E 128i นะครับก็มาพร้อมกับขนาดความจุ 128 GB นั่นเองนะครับผมซึ่งเหตุผลนะครับที่ทาง Deva Natural นะครับมีการวางจำหน่าย SSD ที่ความจุ 128 GB เป็นรุ่นแรกนะครับเพราะว่าในปัจจุบันครับ SSD นะครับที่ขนาดความจุ 120 GB เนี่ยก็เป็นความจุยอดนิยมนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับการติดตั้งระบบปฏิบัติการซอฟต์แวร์นะครับหรือว่าการติดตั้งเกม ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในปัจจุบันนะครับแต่ว่าเราเลือกที่จะวางจำหน่ายในรุ่นของ 128 GB นะครับผมก็จะได้ขนาดความจุที่เพิ่มขึ้นมาอีกหลาย GB นะครับเพื่อความคุ้มค่าของคนไทยด้วยกันนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับเรายังมีการเลือกในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ภายในของตัว SSD ระดับคุณภาพด้วยนะครับเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ SSD ที่ดีที่สุดนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเรามาพูดถึงในเรื่องของ ตัวกล่องแพ็กเกจกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวกล่องแพ็กเกจเนี่ยก็ยังคงเป็นไปตามคอนเซปต์ของทาง Deva Natural นะครับที่จะต้องเลือกใช้กล่องแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับกล่องในโทนสีดำล้วนนะครับไม่มีลวดลายเลยนะครับด้านหน้าของตัวกล่องเนี่ย มีการ ติดตั้งในส่วนของโลโก้ใหม่นะครับเป็น Deva SSD นะครับกับคอนเซปต์ที่ชื่อว่า World Class SSD Solution นะครับผมก็ ด้านหน้านะครับมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เพื่อในส่วนของ ประหยัดในส่วนของงบประมาณ แล้วก็ประหยัดในส่วนของทรัพยากรนะครับผมเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับผมแล้วก็สามารถนำไป reuse ได้ด้วยนะครับผม ด้านหลังของตัวกล่องนะครับก็จะมีบอกที่มาที่ไปนะครับของเรียกว่า SSD นะครับก็จะมีการบอกรายละเอียดไว้ เล็กน้อยนะครับผมด้านล่างครับเป็นในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับอย่างแรกอย่างที่ได้บอกไปครับ Go Green ตัวนี้ก็เป็นกล่องแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับผมในส่วนนี้อย่างที่2ครับเป็นการรับประกันนะครับแน่นอนว่า SSD นะครับที่วางจำหน่ายโดยทาง Deva Natural เนี่ยเราให้การรับประกันถึง 5 ปีนะครับมั่นใจได้ถึงคุณภาพและก็บริการหลังการขาย อย่างที่ 3 ครับเป็น True Speed นะครับผมอันนี้การันตีในเรื่องของความเร็วนะครับไม่ตกแน่นอนนะครับผมส่วนความเร็วจะไม่ตกจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามีผลทดสอบให้ได้ดูกันนะครับต่อมาครับเป็นในเรื่องของ 10 ปี Long Life นะครับหลายๆคนอาจจะยังมีความเข้าใจผิดว่าอุปกรณ์ที่เป็น SSD เนี่ย มีอายุการใช้งานที่สั้นนะครับผมพังง่ายนะครับอันนี้ต้องบอกว่า ด้วยการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์คุณภาพนะครับในส่วนนี้เนี่ยการันตีได้เลยเรื่องอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไม ต่อมาครับเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่าตัว Trim Support นะครับผมเป็นฟีเจอร์เด็ดนะครับที่ SSD คุณภาพควรจะมีนะครับผมสำหรับการใช้งาน SSD ของเราเนี่ยอาจจะมีการเขียนการอ่านการลบข้อมูลอยู่เสมอนะครับผมซึ่งไฟล์ไหนที่เราไม่ใช้งานเนี่ยเราก็ลบไปนะครับผมแต่ว่าเมื่อเราลบไฟล์ขยะเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วไฟล์ขยะเหล่านั้นก็ยังคงอยู่บนตัว SSD นะครับผมซึ่งหาก SSD ตัวไหนมีมาตรฐานที่การันตีว่ามีตัว Trim Support เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในส่วนของลบไฟล์ขยะนะครับไฟล์ที่ไม่จำเป็นออกไปจากตัว SSD นะครับก็ส่งผลให้ ตัว SSD เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมเหมือน SSD แบบใหม่นะครับอยู่เสมอนั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นในเรื่องของ Power Guard นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญนะครับที่ส่งผลต่อการใช้งานของตัว SSD เช่นกันนะครับบางทีเนี่ยเราเป็นการใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะมีอาการไฟตกไฟกระชากนะครับหรือไฟดับเนี่ยอาจจะเกิดปัญหากับตัว SSD นะครับหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆของเราได้นะครับผมซึ่งหากมีตัวเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็จะช่วยอุ่นใจนะครับในเรื่องของการป้องกันความเสียหายนะครับผมแล้วก็ปกป้องข้อมูลของเราได้อีกด้วยนะครับในส่วนนี้ ผ่านกันไปครับในส่วนของตัวกล่องนะครับ เป็นกล่องสำหรับการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะฮะต่อมาเรามาดูรายละเอียดในส่วนของ ตัว SSD นะครับผม วันนี้เราจะมาตอบคำถามสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ กำลังคิดที่จะซื้อ SSD สักตัวหนึ่งนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็น SSD กันนะครับอย่างแรกนะครับเป็นการเลือกใช้วัสดุของตัว SSD นะครับผมเดี๋ยวผมหยิบให้ดู อันนี้นะครับเป็นหน้าตาของ Deva SSD ในรุ่นของ E128i วัสดุนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับตัวนี้จะมีความแข็งแรงสูงและก็มีน้ำหนักเบานะครับมีการเคลือบสีดำด้านหน้านะครับก็จะมีโลโก้ของ Deva SSD นะครับตรงนี้ ทำไมถึงเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วก็ลดความเสียหายนะครับจากการตกกระแทกนะครับหรือว่าแรงสั่นสะเทือนได้ด้วยนะครับผม นี่ครับเป็นด้านหลัง รายละเอียดก็จะมีในส่วนของ label นะครับก็จะมี บ่งบอกในส่วนของโมเดลนะครับเป็นรุ่นอะไรขนาดความจุอะไรนะครับผมมี serial นะครับผมมี บาร์โค้ดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ด้านหลัง interface การเชื่อมต่อครับแน่นอนว่าต้องเป็นแบบ SATA 3 นะครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปก็หมายความว่าใครที่อยากจะอัปเกรดไปใช้ SSD ทั้งในส่วนของ PC Desktop นะครับทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็ Mini PC ก็สามารถซื้อไปใช้งานได้เลยครับเข้ากันได้กับทุกระบบอย่างแน่นอนนะครับผม ต่อมาครับเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ภายในนะครับ ผมเกริ่นกันไว้ตอนแรกนะครับว่าทำไม SSD นะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า Hard Disk ทั่วไปนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ภายในของตัว SSD เนี่ยไม่มีวัสดุส่วนไหนนะครับที่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับผมซึ่งก็จะแตกต่างจาก Hard Disk ทั่วไปนะครับที่จะเป็น Hard Disk แบบจานหมุน นะครับแล้วก็มีตัวเข็มอ่านนะครับในส่วนนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัว Hard Disk นะครับมีการสั่นสะเทือนนะครับหรือว่ามีการกระแทกอะไรเนี่ยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ภายในอาจจะเกิดความเสียหายได้ครับในขณะที่ตัว SSD เนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ส่วนไหนที่สัมผัสกันนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวอยู่ภายในก็หมายความว่า เป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ ไม่มีการสั่นสะเทือนก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานอีกด้วยนะครับผม ต่อมาครับเป็นในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุนะครับผมด้านในของเรานะครับผมก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลนะครับที่เป็น NAND Flash นะครับผมแล้วก็ตัว controller นะครับสำหรับควบคุมการทำงาน มาพูดถึงประเด็นของตัว NAND Flash กันก่อนนะครับตัว NAND Flash เนี่ยณปัจจุบันนะครับที่นิยมใช้งานกันนะครับผมก็จะมีชนิดที่เป็น TLC นะครับหรือว่า Triple Level Cell กับ MLC หรือ Multi Level Cell ตรงนี้มีคำถามกันครับว่า TLC กับ MLC แตกต่างกันอย่างไรนะครับก่อนอื่นต้องบอกกันว่า Deva SSD รุ่นนี้ใช้ NAND Flash แบบ MLC นะครับผมซึ่งก็จะแตกต่างจาก TLC ตรงที่ คุณภาพนะครับการใช้งานของ MLC เนี่ยจะดีกว่า TLC นะครับผมโดยที่ จะมีความเร็วในการเขียนอ่านที่เหนือกว่า TLC นะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานที่เหนือกว่าด้วยนะครับผมโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านชั่วโมงนะครับผมซึ่งการใช้งานปกติทั่วไปในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยใช้งานได้เป็น 10 ปีอยู่แล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เป็น SSD นะครับในส่วนนี้ก็มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพต่อมานะครับเป็นเรื่องของ controller นะครับที่มีหน้าที่ควบคุมการทำงานนะครับสำหรับตัวฮาร์ดแวร์ของ SSD กับอุปกรณ์ส่วนอื่นๆนะครับ สำหรับ Deva SSD ของเราเลือกใช้ controller จากทาง Silicon Motion นะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่า ทางแบรนด์ของ Silicon Motion เนี่ยเป็นผู้ผลิต NAND Flash นะครับแล้วก็ Flash Memory นะครับให้กับหลายๆเจ้านะครับผมยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ที่เป็น Plextor นะครับ Crucial ADATA Lite-On Mushkin แล้วก็อีกหลายๆแบรนด์นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ดังทั้งนั้นก็ใช้ ตัว controller ของทาง Silicon Motion นะครับผมอันนี้ผมบอกรุ่นให้เลยก็ได้นะครับผมตัวนี้ใช้ controller ในรุ่นของ SMI 2246 นะครับไป search หาดูกันได้นะครับว่า มีคุณภาพการใช้งานเป็นยังไงนะครับในส่วนนี้ก็มั่นใจได้นะครับทั้งในส่วนของ NAND Flash แล้วก็ controller ผ่านกันไปนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของความเร็วการเขียนอ่านผมจะไม่พูดตรงนี้ไปดูผลทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะทำความเร็วได้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ
I go la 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 la. I go la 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 la.
Hush, don't speak. When you spit your venom, keep it shut. I hate it when you hiss and preach about your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find no silver linings. I don't mean to judge. When you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up your volume when you speak. If my heart can't stop it, I find a way to block it. I go la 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 I go la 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 la. I'm covering my ears like A kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. If my heart can't stop it, I find a way to block it. I go la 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 la. I go la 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 la. I go la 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 la. I go la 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 la. Hush, Don't speak. When you spit your venom, keep it shut. I hate it when you hiss and preach about your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find no silver linings. I don't mean to judge. When you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. If my heart can't stop it, I find a way to block it. I go la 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 la.
ก็ได้เห็นกันไปชัดเจนแล้วนะครับในส่วนของการทดสอบ DEVA SSD E128i ตัวนี้ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ เทคโนโลยีที่เป็น True Speed นะครับผมก็แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่นะครับ เรามีการจำลองการใช้งานหลาย ๆ รูปแบบเรียกได้ว่ามีการ test โดยละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ทั้งในส่วนของค่า read write ค่า access time นะครับ และก็มีการจำลองในส่วนของการใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ว่าความเร็วจะตกหรือเปล่านะครับ โดยที่เราจะมีการทดสอบหลายระดับด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการใส่ข้อมูลลงไป 50% นะครับ ใส่ข้อมูลลงไป 75% ใส่ข้อมูลลงไป 99% หรือดิสเกือบเต็มนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็สังเกตได้ว่าความเร็วไม่ได้ตกนะครับผม ก็ยังมีค่า read write ค่า access time ที่สูงเหมือนเดิมนะครับผม ต่อมานะครับเป็นในเรื่องของการทดสอบในโหมด RAID ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อ SSD นะครับไปเชื่อมต่อ RAID กันนะครับเรามีการทดสอบในโหมดของ RAID 0ให้ดูกันนะครับทั้งแบบ 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกนะครับผม เพื่อเห็นว่ามีค่า read write ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับผมก็ผ่านกันไปนะครับในส่วนของการแนะนำ SSD ตัวแรกของเรานะครับในรุ่นของ E128i นะครับผมและอย่างที่เราได้เน้นย้ำไปตอนต้นนะครับผมว่าคนไทยเนี่ยต้องได้ใช้ SSD ที่คุ้มที่สุดและก็ราคาถูกที่สุดนะครับผมใครที่สนใจ SSD ตัวแรกของทาง Deva Natural ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับทั้ง Facebook FanPage แล้วก็ทาง Lazada นะครับผมก็ติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับผมรวมถึงหลายๆท่านนะครับที่มีคำถามว่าทาง Deva Natural นะครับจะมีการผลิตและวางจำหน่าย SSD ในรุ่นอื่นๆซีรีส์อื่นๆหรือเปล่านะครับผม ยืนยันได้เลยว่ามีแน่นอนนะครับผมก็สามารถติดตาม SSD คุณภาพของเราได้ในซีรีส์ต่อๆไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกการสนับสนุนให้กับทาง Deva Natural นะครับผมสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในการรีวิวผลิตภัณฑ์ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก